โดยปกติ standard ของการออกรถใหม่ ฮอนด้า นะครับผมเช็คระยะและเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง สอง ครั้งแรกเนี่ยมันจะฟรีค่าแรงให้ซึ่งอันนี้มันได้ทุกขั้นอยู่แล้วเราสามารถเข้าที่ศูนย์ ฮอนด้า สาขาไหนก็ได้นะครับมันจะแบบอยู่ในข้อมูลฐาน ฮอนด้า ทั่วประเทศอยู่แล้วว่าได้ทุกคันนะครับยกเว้นว่าบางรุ่นเขามีแคมเปญพิเศษที่มันเช็คระยะฟรีระยะเท่าไหร่หรือฟรีค่าแรงระยะ ห้า ปีหรืออะไรก็ว่ากันไปแล้วแต่แคมเปญของแต่ละรุ่นแต่ว่าอย่างน้อยเลยตาม standard คือมันจะฟรีเฉพาะค่าแรงนะสองครั้งแรกทั้งเช็คระยะแล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง โดยปกติ standard ของการออกรถใหม่ ฮอนด้า นะครับผมเช็คระยะและเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง สอง ครั้งแรกเนี่ยมันจะฟรีค่าแรงให้ซึ่งอันนี้มันได้ทุกขั้นอยู่แล้วเราสามารถเข้าที่ศูนย์ฮอนด้า สาขาไหนก็ได้นะครับมันจะแบบอยู่ในข้อมูลฐาน ฮอนด้า ทั่วประเทศอยู่แล้วว่าได้ทุกคันนะครับยกเว้นว่าบางรุ่นเขามีแคมเปญพิเศษที่มันเช็คระยะฟรีระยะเท่าไหร่หรือฟรีค่าแรงระยะ ห้า ปีหรืออะไรก็ว่ากันไปแล้วแต่แคมเปญของแต่ละรุ่นแต่ว่าอย่างน้อยเลยตาม standard คือมันจะฟรีเฉพาะค่าแรง